ทันใดนั้นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้น ร่างของเงี่ยหัวล้มลงกับพื้น
ใคร ใครยิงข้า
ลูกชายของเขาวิ่งออกมาจากที่ซ่อนด้วยความตกใจ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ เป็นท่านหรือ ท่านวิ่งมาทำไมตรงนี้ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านโดนตรงไหนหรือเปล่า ท่านพ่อ ทำใจดีๆไว้นะ ข้าจะพาท่านกลับบ้าน
ลูกพ่อไม่ต้องห่วง คงถึงเวลาที่